สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาการงานอาชีพกับมิตร pimmanee นะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของ อาหารอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดแล้วก็ตกแต่งจานอาหารของเรานะคะ พอพูดถึงอาหารปุ๊บทำไมนักเรียนก็จะมีเมนูในใจเนาะด้วยกันหลากหลายเมนูเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามา รู้กันตั้งแต่ ในเรื่องของอาหารจานเดียวนะคะ เรามาดูซิว่าอาหารจานเดียวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บางคนอาจจะ มองภาพอาหารจานเดียวเป็นอะไรคะ อย่างเช่นเมนูโปรดของตัวเองอาจจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวผัดต่างๆนานาเหล่านี้เนาะ ทีนี้ในส่วนของอาหารจานเดียวนะคะก็คือเป็นอาหารที่ ปรุงสำเร็จ ภายในหนึ่งจานนะคะ ก็จะมีคุณค่าของสารอาหารที่มันครบทั้งห้าหมู่นะคะ แล้วก็มีปริมาณที่มันเพียงพอ ต่อความต้องการของเรานะคะ ที่จะรับประทานอาหาร จานเนี้ยให้มันอิ่มได้ภายในหนึ่งมื้ออาหารนะคะ โดยที่เรานั้นไม่ต้องไปรับประทานอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ส่วนอาหารจานเดียวนะคะ เขาก็ มักจะ เป็นอาหารคาวนะคะ แล้วก็จะนิยมรับประทาน ในมื้อกลางวันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพของอาหารจานเดียวนะคะ ก็อย่างเช่น ข้าวมันไก่เนาะ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวคลุกกะปินะคะ สำหรับหลักในการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละหัวข้อนะคะ หลักในการประกอบอาหารจานเดียวอันแรกนะคะ ก็คือ เน้นไปที่ประโยชน์ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือจะต้องมีคุณค่าทางสารอาหารที่มันครบทั้งห้าหมู่นะคะ แล้วก็เหมาะสมกับเพศและวัยของผู้ที่จะรับประทานอาหาร นะคะ เนื่องจากว่า ในแต่ละวัยเนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในเรื่องของความต้องการสารอาหารนะคะ มันก็จะแตกต่างกันออกไปเลย ทีนี้มิตรจะมาพูดตั้งแต่เริ่มเนาะ เอาเป็นวัยทารกก่อนนะคะ ในวัยทารกจนถึงวัยหกเดือนแรกนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องการอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะต้องการเพียงแค่ นมแม่นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนมผงที่ดัดแปลงสำหรับทารกเท่านั้นนะคะ ส่วน ในวัยที่มันหกเดือนขึ้นไป หรือว่าหลังจากที่ช่วงวัยที่เขาหย่านมแม่แล้วนะคะ ก็จะกินเป็นอาหารบดนะคะ เพื่อไปกระตุ้นให้ทารกนั้นน่ะรู้จักกับการบดเคี้ยวอาหารนะคะ ต่อมา ก็จะเป็นในช่วงของวัยเด็ก หรือว่าวัยที่เขากำลังหัดเดินนะคะ ในวัยนี้ก็คือควรที่จะเป็นอาหาร แบบเป็นมื้อเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของว่างที่มันมีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกายนะคะ เมื่อโตขึ้นมาอีกช่วงวัยหนึ่งนะคะ ก็สามารถรับประทานอาหารบางอย่างนะคะ ได้เหมือนกับบุคคลอื่นๆในครอบครัวนะคะ ต่อมาเมื่อ เข้าสู่วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่ร่างกายเขานั้นน่ะมีการพัฒนา แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ฉะนั้นวัยนี้ก็จะรับประทานอาหารได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเนาะ ก็จะเน้นไปที่อาหารที่อาจจะเป็นแป้งรวมไปถึงผักผลไม้แล้วก็โปรตีนในเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ สำหรับในวัยผู้ใหญ่นะคะ วัยนี้ก็จะเน้นเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบ จะเป็นพวกเส้นใยนะคะ เป็นอาหารที่มีกากใยสูง พวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ เน้นโปรตีนแบบพอประมาณ ก็จะน้อยกว่าในช่วงวัยที่เป็นวัยรุ่นนะคะ ในเรื่องของโปรตีนเนาะ ส่วนวัยต่อไปก็คือเป็นวัยของ ผู้สูงอายุนะคะ ในวัยนี้นะคะก็ถือว่าระบบการเผาผลาญการทำงานของร่างกายมันก็จะทำไม ลดน้อยลงนะคะ วัยนี้นะคะก็จะเน้นอาหารยังคงเหมือนเดิมก็คือ เน้นไปที่อาหารที่มันครบทั้งห้าหมู่นะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นประเภทของผักแล้วก็ผลไม้นะคะ แล้วก็จะเสริมไปด้วย อาจจะ เป็นการดื่มนมเนาะเพื่อเพิ่มแคลเซียมให้ร่างกายเนาะ นะคะ เนื่องจากว่าในวัยนี้ บางรายอาจจะมีการทำไม ใครตอบมิดได้ เมื่อเข้าสู่วัยชราแล้วทำไมคะร่างกายก็เสื่อมลงใช่ไหมรวมไปถึงกระดูกต่างๆนะคะ บางคนก็อาจจะ มีในเรื่องของกระดูกพรุนร่วมเข้ามานะคะ ก็อาจจะทานแคลเซียมเอ้ยขอโทษค่ะ แคลเซียมเสริม นะคะ ในหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือในเรื่องของความประหยัด อ่ะทีนี้ความประหยัดประหยัดได้ยังไงล่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการที่เรานั้นไปเลือกเอาวัตถุดิบ ที่มันมีตามฤดูกาลนะคะ ตามท้องถิ่นของเรา เพราะว่า อะไรที่มันมีค่อนข้างมาก มีปริมาณที่มันมากๆ อย่างเช่นผักผลไม้ที่มันขึ้นตามฤดูกาลเนี่ยมันมีด้วยกันค่อนข้างมากใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้ราคาของผักผลไม้เหล่านั้น หรือวัตถุดิบต่างๆเหล่านั้นมันถูกลงนะคะ มันก็จะมาประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็คือความปลอดภัยนะคะ เราจะต้องมีการเลือกอาหารที่ สดและใหม่ นะคะ เมื่อเราเลือกอาหารเหล่านั้นซื้อกลับมาถึงบ้านของเราแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบอาหาร เราก็จะต้องมีการทำไม ล้างทำความสะอาดวัตถุดิบที่เราเลือกนะคะ ให้มันปราศจากจากเชื้อโรคแล้วก็สิ่งปนเปื้อนต่างๆนานานะคะ สุดท้ายก็คือความน่ารับประทานในส่วนที่เรามีการเลือกซื้ออาหารที่มันสดและใหม่ล้างไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ มีการทำไม จัดนำมา ประกอบอาหาร ตามเมนูที่เรานั้นได้ทำการเลือกนะคะ ก็มีการจัดตกแต่งจานอาหารของเราให้มันมีหน้าตาที่มันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะเรามาดูการประกอบอาหารจานเดียว สามารถทำอย่างไรได้บ้าง มาดูวิธีแรกนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีการกำหนดเมนูอาหารที่เราจะทำ กำหนดรายการไว้แล้วว่าเราจะต้องมีการใช้ วัตถุดิบอะไรบ้าง อาจจะเป็นเนื้อสัตว์ผักต่างๆ รวมไปถึงเครื่องปรุงรสที่เราจะใช้ในการที่เราจะประกอบอาหารมื้อนี้นะคะ หรือว่าเมนูนี้นะคะ เมื่อเรามีการกำหนดรายการเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น ขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนไปสำรวจ วัตถุดิบที่เราทำการกำหนดไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งรวมไปถึงเครื่องปรุง ว่าในบ้านของเรานั้น ขาดเหลือสิ่งใดบ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าบางสิ่งบางอย่างวัตถุดิบบางอย่างที่บ้านของเรานั้นไม่มี เราก็อาจจะต้องออกไปทำไมซื้อเพิ่มเติมกลับเข้ามานะคะ สาม เมื่อเรามีการเตรียม วัตถุดิบอาหารต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาประกอบอาหารนะคะ เราก็จะประกอบอาหารตามขั้นตอนต่างๆ ตามเมนูที่เราได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดต่างๆนานาของเรา เมื่อเรามีการประกอบอาหาร จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องตักอาหารเหล่านั้นขึ้นมา ใช่ไหม ใส่ไว้ในจาน แต่ว่าถ้าตักขึ้นมาเลยแล้วมาใส่ไว้ในจานเลยโดยที่ไม่มีการจัดจานอาหาร มันก็จะทำให้หน้าตาของอาหารมันทำไมคะ ดูหน้าตามันทำไม ไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่ใช่ไหม เราก็จึงจะต้องมีการจัดตกแต่งจานอาหารสักเล็กน้อย ให้ อาหารของเรานั้น มีหน้าตาที่มันน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ เมื่อเรามีการ ทำอาหารของเราเสร็จแล้ว ในส่วนของการทำอาหาร นักเรียนบางคน อาจจะ ทำอาหารได้ด้วยตนเอง แต่อาจจะเป็นเพียงแค่บางเมนูเท่านั้น หรือบางคนอาจจะเป็นผู้ปกครองของนักเรียนใช่ไหม ในเรื่องของการทำอาหารให้ในแต่ละวันแต่ละมื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นนักเรียนทำเอง หรือว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียน เมื่อมีการทำอาหาร เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภาชนะต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระทะตะหลิวทัพพี หรือว่าหม้อเหล่านี้นะคะ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรกับมัน นักเรียนจะทำยังไงกับอุปกรณ์เหล่านี้คะ อ่ะ เราก็จะต้องมีการล้างทำความสะอาดพวกภาชนะต่างๆที่เรานำมาประกอบอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากฝีมือที่นักเรียนทำอาหารเองหรือคุณพ่อคุณแม่ ในส่วนของเรื่องของการเก็บล้างอุปกรณ์ต่างๆ เราจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ในการล้างพวกภาชนะต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้สะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ให้มันเรียบร้อยนะคะ อ่ะในส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของ อาหารหวานหรือว่าขนมหวาน เอาเป็นยังไงคะ เมื่อพูดถึงอาหารหวานหรือขนมหวานหลายคนอุ๊ยคิดเมนูออกเต็มเลย เยอะแยะไปหมดเลย หลายคนอาจจะบอกอุ๊ยมิดหิวอยากกินแล้วใช่ไหมอ่ะเรามาดูอาหารหวานนะคะ หรือว่าขนมหวานคืออะไร มันก็จะเป็นอาหารที่ทำไมคะ ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆเลยเนาะ ส่วนมากเขาจะนิยมรับประทานหลังจากอาหารคาวนะคะ หรือว่าอาจจะรับประทานเป็นระหว่างมื้ออาหารก็ได้ ซึ่ง ขนมหวานเนี่ย จะมีส่วนผสมของไข่แป้งน้ำตาล แล้วก็พวกนมเนยนะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะคะ โดยอาจจะนำมาปรุงรสให้สุกด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเช่นอาจจะนำไปนึ่ง นำไปต้ม นำไปอบ หรือว่านำไปเชื่อมก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมิดมีตัวอย่างหน้าตาของขนมหวานมาให้ดูเนาะ อ่ะ อันแรกก็เป็นขนมเค้กนะคะ แล้วก็รูปถัดมาก็คือเป็นทองหยิบทองหยอด นะคะ ก็จะเป็นขนมไทยเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ทับทิมกรอบนะคะ ต่อมา คือในเรื่องของการจัดจานอาหาร นักเรียนคิดว่าการจัดจานอาหารมันสำคัญไหมคะ อ่ะ ตอบมิดในใจเนาะ การจัดจานอาหาร มีความสำคัญยังไงเรามาดูนะคะ การจัดจานอาหารเนี่ย ถือว่ามันค่อนข้างมีความสำคัญมากเลย เพราะว่ามันจะเป็นการที่ช่วยทำให้อาหารนั้น อาจจะเพิ่มมูลค่าของอาหารมากขึ้น อย่างเช่น เมื่อเรามองเข้าไปแล้ว มองเข้าไปที่อาหารจานหนึ่งที่มันมีการจัดตกแต่งจานได้สวยงามเลย ความรู้สึกของเราก็คือทำไม อาจจะรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่า อาหารจานเนี้ยมันน่ารับประทาน นะคะ โดยการที่เราจัดตกแต่งจานอาหารเนี่ยอาจจะใส่เข้าไปในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของเราในการจัดตกแต่งลงไปในภาชนะ หรือว่าอาจจะมีการเลือกภาชนะที่มันเหมาะสมกับประเภทของอาหารเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ จัด เสิร์ฟอาหารเหล่านั้นนะคะอ่ะ เรามาดูกัน ในแต่ละประเภทของอาหารนะคะ ควรที่จะจัดใส่ภาชนะแบบใด ประเภทแรกนะคะ ก็คือเป็นประเภทที่ทอดหรือว่าผัดนะคะ ประเภทอาหารประเภททอดหรือว่าผัดนี้นะคะ ก็ควรที่จะจัดใส่ในจาน อาจจะเป็นจานกลมๆนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สองของเราก็คืออาหารที่มีน้ำอย่างเช่นพวกแกงจืดต้มยำต่างๆนะคะ ก็อาจจะจัดใส่ลงไปในถ้วยที่เป็นถ้วยก้นลึกนะคะ แล้วก็มีจานเล็กๆเป็นจานรองนะคะ ก็เหมือนตามตัวอย่างที่มิกนำมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ ต่อมานะคะ อาหารประเภทเครื่องจิ้ม อย่างเช่นน้ำพริกนะคะ ในรูปภาพมิกนำมาให้ดูก็เป็นน้ำพริกเนาะ เราก็ควรที่จะใส่น้ำพริกลงไปในถ้วยเล็กๆนะคะ ที่เป็นถ้วยก้นลึกเนาะ แล้วก็วางไว้บนจานแบน ทีนี้ในส่วนของจานแบนเนี่ยอาจจะมีเครื่องเคียงของอาหารเพิ่มเข้ามานะคะ อย่างเช่นอาจจะวางเรียงพวกผักสดนะคะ หรือว่าผักต้ม หรืออาจจะมีเป็นเนื้อปลาอย่างเช่นปลาทูแบบนี้นะคะ วางเป็นเครื่องเคียงแล้วก็จัดจานให้มันสวยงามอ่ะดูถัดไปนะคะ ก็คือเป็นขนม มียกตัวอย่างเป็นข้าวต้มมัดนะคะ ก็คือเป็นขนมที่มันเป็นห่อเนาะ อาจจะแยกชนิดของขนมนะคะ แล้วก็จัดเรียงใส่จานหรือว่าถาดนะคะ ให้ดูสวยงาม ต่อมานะคะ ก็คือเป็นอาหารหวานที่มีน้ำนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นบัวลอย หรือว่าผลไม้ลอยแก้วต่างๆนะคะ อาหารประเภทนี้นะคะ ก็ควรที่จะจัดใส่ในถ้วยแก้วนะคะ ที่เป็นถ้วยแบบใสๆนะคะ เป็นถ้วยก้นลึกนะคะ เพื่ออะไร ทำไมถึงจะต้องใส่ในถ้วยแก้ว เพราะอะไรนักเรียนรู้ไหม เพราะว่ามันจะได้มองเห็นสีสันของขนมนะคะ แล้วก็พวกลักษณะต่างๆของขนมให้มันชัดเจน แล้วมันก็ดูหน้าตาน่ารับประทานมากขึ้น ต่อมานะคะก็คือพวกขนมหวานต่างๆ โดยที่เขาอาจจะจัดเลี้ยงผู้คนจำนวนมากเลย มีขนมหวานด้วยกันหลากหลายชนิดมากๆนะคะ ทีนี้วิธีการนี้จะต้องวางอาหารไว้อาจจะไว้ในถาดนะคะ อาจจะเป็นถาดกลมก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นมีถาดกลมๆและแล้วก็มีเป็นใบตองนะคะ มาวางทับลงบนถาดอีกทีนึง แล้วก็จัดเรียงขนมตามชนิดของขนมก็ได้นะคะ จัดเรียงให้มันเกิดความสวยงามนะคะ ก็อย่างเช่นในรูปภาพเนาะ อ่ะ มาดูการจัดตกแต่งจานอาหารบ้างนะคะ การจัดตกแต่งจานอาหารก็อย่างที่มิได้พูดไปเนาะ มันเป็นการที่ทำให้อาหารของเรานั้นมีหน้าตาที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นด้วยวิธีการต่างๆ เรามาดูวิธีการต่างๆมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อาจจะแกะสลักพืชผักต่างๆนะคะ แล้วก็มาจัดวางไว้ในจานอาหารของเรานะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม เห็นไหม ตามรูปภาพที่มิ้นนำมาให้ดูนะคะ อาจจะนำเอาพวกอะไร ผลไม้หรือว่าผักที่มันมีลักษณะเป็นเนื้อแข็งๆนะคะ เนื้อไม่ฉ่ำน้ำแบบเนี้ย เอามาแกะสลักเป็นลวดลายต่างๆ ส่วนมากเขาจะนิยมเป็นอะไรคะ อาจจะเป็นดอกไม้นักเรียนเคยเห็นไหม อืม อาจจะเป็นดอกไม้ใบไม้หรือว่าเป็นพวกผีเสื้อนะคะ มาจัดตกแต่งจานไว้ อ่ะ มิตรว่ารูปภาพสามภาพนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นเนาะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดและอาจจะเป็นการนำเอาพวกแตงกวามะเขือเทศถั่วฝักยาวนะคะ สิ่งเหล่านี้มาทำไมจัดเรียงไว้ในจานอาหารของเรา อาจจะหรืออาจจะเป็นพวกเครื่องเคียงของน้ำพริกเหล่านี้นะคะ อ่ะ วิธีการถัดมาก็คือเป็นการแกะสลักพืชผักของเรานะคะ แล้วก็นำมาเป็นภาชนะใส่อาหาร แทนภาชนะจริง อย่างเช่นรูปภาพแรก มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ก็คือส่วนที่ตรงกลาง นักเรียนเห็นไหมสีเหลืองตรงกลางก็คือเป็นลูกอะไรลูก ลูกฟักทองนะคะ อาจจะนำเอาลูกฟักทองเนี่ยมาแกะสลักแล้วก็คว้านตรงที่มันเป็นเม็ดออกเนาะ แล้วก็นำมาใส่เป็นภาชนะใส่น้ำพริกนะคะ แทนถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเข้าไปแล้วก็บริเวณรอบนอก บริเวณที่ตรงถาดนะคะ ก็มีการจัดเรียงเครื่องเคียง เครื่องเคียงเหล่านี้ อย่างเช่นผักสดนะคะ ก็นำผักสดต่างๆ มาแกะสลักเป็นลวดลาย อาจจะเป็นดอกไม้นะคะ ใบไม้ต่างๆ แล้วก็นำมาจัดเรียงให้มันสวยงาม ต่อมาในรูปภาพตรงกลางนะคะ ภาพที่สองก็คือเป็นลูกอะไรคะ ลูกแตงโมนะคะ ก็คว้านเอาเนื้อด้านในออกนะคะ แล้วก็ใส่อาจจะเป็นภาชนะใส่ผลไม้อีกทีนึงก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นอกเหนือจากที่ว่าเรามีการแกะสลักเพื่อจัดตกแต่งจานอาหารหรือว่านำมันมาเป็นภาชนะแล้ว มันก็ทำให้หน้าตาของอาหารของเรานั้นน่ารับประทานใช่ไหมคะ แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้สีจากธรรมชาตินำมาเป็นส่วนผสมของอาหารของเรานะคะ โดยสีจากธรรมชาติอย่างเช่นอะไรบ้าง สีเขียวใช่ไหม เราอาจจะได้มาจากอะไรคะ ใบเตย หรือว่าสีฟ้า สีม่วงต่างๆ อาจจะมาจากอะไร ดอกอัญชันเหล่านี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ วิธีการถัดมานะคะ นอกเหนือจากแกะสลักแล้วใช้สีธรรมชาติไปแล้วก็คือ อันนี้ มันก็จะมาในรูปแบบ น่ารักน่ารักเนาะ ก็คืออาจจะใช้เป็นข้าวนะคะ กดใส่แม่พิมพ์ที่มีรูปร่างต่างๆ จะเป็นรูปร่างหน้าตาอะไรก็ได้ตามความชอบของเราเลย จากนั้นก็อาจจะนำเอาวัตถุดิบที่มันมีอยู่ในเมนูนั้นๆนั่นแหละ มาจัดตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ให้เป็นอาจจะเป็นรูปการ์ตูนตามแบบที่มิกนำมาให้ดูก็ได้ มันก็ทำให้ทำไมจานอาหารของเรานั้นมีสีสันมากขึ้นเนาะ แล้วก็หน้าตาของมันก็น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือการที่เราทำอาหารให้เป็นคำๆให้พอดีคำอะค่ะ เพื่อสะดวกในการที่เราจะรับประทานแล้วก็เพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยนะคะ เห็นไหมในแต่ละภาพสามภาพนี้ใช่ไหมคะ ลักษณะของอาหารก็คือจะเป็นคำเล็กๆแบบพอดีคำเลย ซึ่งในแต่ละ ภาพก็จะมีการจัดตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไปเนาะเพื่อเพิ่มสีสันความสวยงามมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของวิดีโอของมิสนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากนักเรียนนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดในคลาสรูมให้มิสด้วยนะคะ มิสได้ลงแบบฝึกหัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ